ต้นหอมลงไปแล้วค่ะ อืม มาแล้วค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู ผัดดอกหอมใส่หมู หมักพริกไทยดำนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการใช้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนี่สิ่งแรกนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ แดงสดเลยค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็น ดอกหอมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกหอมก็สด ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ เป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำป่นแล้วนะคะ เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นรสดีปรุงรสนะคะ จากนั้นก็มีเกลือนะคะ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ ค่ะ นี่นะคะคือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ เนี่ยซอสปรุงรสภูเขาทองค่ะ ค่ะ นี่คือทั้งหมดที่เราต้องใช้นะคะ เพื่อนๆคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีการหั่นเนื้อก่อนนะคะ หั่นเนื้อหมูนะคะ แล่เนื้อมาเป็นชิ้นๆก่อน เนี่ยนะคะ เนื้อเป็นชิ้นก่อน เราก็ดูเส้นทางของเนื้อนะคะ นี่ หั่นตามนี้นะคะ เนี่ย จะอร่อยนุ่ม นะคะ หั่นอย่างนี้ แค่หั่นก็สัมผัสได้รู้ว่ามันนุ่มค่ะ ก็หั่นชิ้นพอคำไม่ต้องใหญ่มาก หั่นอย่างนี้เวลาผัด เวลาผัดเนี่ยเนื้อก็จะไม่หดตัวเพื่อนๆ เนื้อก็ จะเด้ง น่าทานเป็นชิ้นๆ นี่ค่ะ ชิ้นประมาณนี้ เวลาผัดแล้วก็เนื้อมันจะเนื้อมันจะเด้งแล้วก็นุ่มนะคะ เดี๋ยวเราหั่นเนื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันนะคะเพื่อนๆ ไปเจอกันตอนผัดค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาดู การปรุงนะคะ เราจะใส่อะไรลงไปมั่งนะคะ ในเนื้อหมูนะคะ อื่นเราก็ใส่ น้ำมันหอยก่อนนะคะ กะเอานะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่มีสูตร แล้วก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ จะใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยดำนะคะ ที่ตำบดแล้วละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดหยาบนะคะ ไม่ใช่แค่พอแค่พอหยาบ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ผงรสดีลงไปสักหนึ่งช้อน ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะขยำนะเพื่อนๆ ขยำเนื้อน้ำมันหอย เนื้อหมูเนี่ยนะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำให้น้ำซอสเข้าไปในเนื้อนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สักสอง สองกีบ แล้วก็ คลุกเข้าไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดพร้อมกัน นะ หอมค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็หมักเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดนะคะ อันนี้เป็น หมูหมักพริกไทยกระเทียมนะคะ หมูหมักพริกไทยดำกระเทียมนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็หมักไว้ก่อนนะคะ จะหมักไว้ประมาณสิบนาทีก็พอนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะลงมือผัดนะคะ เราไปตามดูวิธีการผัดกันได้เลยค่ะเพื่อน นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราจะผัด หมูหรืออะไรเราใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เนื้อหมูติดกระทะ นะคะ ก็ เกลือคนให้เกลือละลายไปกับน้ำมันนะคะ กับความร้อน นะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วถูกไหมคะ ก็ใส่น้ำมันลงไป เอ้ย ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป ก็ผัดหมูให้สุก เพื่อน จะเหยาะน้ำลงไปสักหน่อยนะคะเพื่อน แล้วก็ผัด ไป ต้นหอมลงไปแล้วค่ะ คลุกเคล้าดอกหอมต้นหอมโหยาวมาก ยาวโพโพ นะคะ หน้าตาดูดีมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า ใส่น้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึงมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ตามด้วยซอสแม็กกี้สักนิดหนึ่ง ขอชิมรสหน่อยนะคะเพื่อน อร่อยแล้วอร่อย อร่อยอร่อย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนถ้าเพื่อนชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.